ลำโพงบลูทูธ T&G ลูกค้าดำเนินการแกะฝาตัวนี้มาครับ สว่านเจาะหัวน็อตเลยมันหาไขควงยากเจาะมันเลยเนี่ย <laughs> แล้วทีนี้ผมดึงตัวนี้ออกมานะครับ มาแบบนี้นะ แล้วทีนี้มันมีเศษตะกั่วอะไรอยู่นี่ด้วยเนี่ย ผมก็เห็นเอ๊ะมันแปลกมากเลยนะครับ นี่มีตะกั่วอยู่นี่เห็นไหม มันเอาออกได้ไหมนะครับ อันนี้คือแจ็คชาร์จมีปัญหานะครับแจ็คชาร์จมันแตกโอ้ออกได้ไหมนี่นะครับแจ็คชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนนี่นะครับ แล้วทีนี้นี่ลายวงจรก็ขาดด้วย มาดูว่ามันจะบัดกรีได้ไหมนะครับ ก่อนที่ทำการบัดกรีก็ดูก่อน มีอะไรเป็นตาช็อตไหมนะครับเนี่ยถ้าไม่เป็นตาช็อตก็จัดมันเลยนะครับนะ แต่ทางที่ดีนี่ก็คือทางลาดยางนะครับนะ เราเอาสายไฟออกก่อน นี่ขั้นตอนการทำงานนะ เอาสายไฟนี่ออกก่อนเนี่ยมันจะมีไฟบวกอยู่เนี่ย B บวกอะไรอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยเอาออกก่อน เพราะว่าถ้าเราออกแล้วเนี่ย เราสามารถที่จิ้มหัวแรงลงไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องหวั่นแม้หวั่นมามากนะเพื่อนนะใช่ไหมนี่เลย นี่เลย เนี่ยตัวนี้มันลายวงจรมันขาดนี่เราสามารถต่อได้ด้วยเนี่ยแต่อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องดำเนินการนี่เอาขี้ตะกั่วแถวนี้ออกก่อนนะครับนะนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าลายขาดแบบนี้นะครับนะเราเอาออกก่อนเลย เอาทำพื้นผิวตรงนี้ให้มันสะอาดก่อน มันจะมีรูมีร่องอะไรอยู่ตรงนี้สำหรับยึดขา USB เนี่ยนะครับทำความสะอาดตรงนี้เลยนะครับ ให้มันเป็นรูๆแล้วทีนี้เราก็จะเอาแจ็ค USB มาใส่แล้วเราก็ต่อลายวงจรแถวนี้ก็ได้เพราะมันใช้2ขาแค่นั้นเองนะครับ ขาขั้วลบอ่ะพูดง่ายๆก็คือขากาวกับไอ้เจ้าขากาวกับไอ้เจ้าขาไฟบวก มันใช้แค่นั้น เพราะว่าจริงๆก็ใช้หมดทุกขาแหละเวลาไปต่อเข้าคอมแต่ในที่นี้มันเป็นแค่แจ็คชาร์จเราก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะนะครับแจ็คมันก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะแจ็คตัวนี้มันเป็น USB ชาร์จเวลาไปซื้อเขาบอกแจ็ค USB ชาร์จมันจะเหนื่อยมากนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนนะลูกค้าเพื่อนกันหรือว่าทีมงานนะครับ ถือเครื่องพวกนี้มาแล้วก็ถือบอร์ดที่มันเสียแล้วมาให้ด้วย ถอดจากตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ หรือว่าได้โทรศัพท์เก่าๆพังๆมา แล้วบอกให้ถอดเอามาใส่ บอกเลยนะขามันไม่เหมือนกันแจ็คเสียบรูเดียวกัน แต่ว่าขายึดมันคนละอันกัน มันจะทำยากมากนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนไปทำอย่างนั้นนะครับผมเคยทำมาแล้วมันเหนื่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันละลาย ยิ่งถ้าเป็นของโทรศัพท์นี่ขายึดของมันมันจะไม่เป็นแบบนี้ เวลามาเสียบลงรูนี่โอ้มันจะทำยากมากเลย เนี่ยแทนที่จะใช้ตาเปล่าไม่ได้นะตัวนี้ต้องมีแบบส่องพระ <laughs> นะครับมันแกะออกยังไงวะเนี่ย นั่นแหละครับนะก็เลยบอกเพื่อนไว้นะครับนะแล้วเราก็ไปซื้อตัวใหม่นะครับมันจะง่ายมากนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ทำนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปเอาตัวเก่ามาเอามาถอดใส่กันอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่ได้มาขาตัวนี้มันจะเป็นแบนหน่อย ไหมเนี่ยขาด้านข้างมันเนี่ยเราก็พับมาด้วยนะครับเอาใส่เลยมันก็ไม่มีที่ล็อกนี่ไง นี่ก็พับมาอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ พับมานะครับนะ แบบนี้นะครับ ใครมาวะเนี่ย นะครับแล้วทีนี้ ก็เสียบลงไปแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับนะ นี่เลยนะครับนะ เสียบลงไปแล้วก็ทำการบัดกรีมันจะง่ายมากนะครับถ้าเราได้ตัวใหม่มาแต่ถ้าเกิดว่ามันจะยากมากในกรณีที่ผม บอกเพื่อนว่าถ้าไปเอาจากตัวเก่ามาแล้วมาให้ถอดใส่นะโอ้ยนี่มันไม่ไหวเนี่ยมันเหนื่อยนะครับแบบนั้นผมก็เลยไม่ทำนะแบบนั้นนะ ถ้าเอาไม่ทำถือมา2อันถอดอะไรตัวนี้ใส่ตัวนั้นโอ้ยไม่ได้การเลยนะครับบอกเลยไม่ได้การ ถ้าเกิดว่าตัวนี้หมดก็คือให้ลูกค้ารอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผ่านก่อนก็ได้มันเหนื่อยเรานะครับ นี่เลยโอ้กว่ามันจะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปทำก่อน ทำอย่างนี้ไม่ถนัดมุมกล้องไม่ได้ นะครับ กว่าจะ เสียบลงได้แล้วกว่าจะเล็งได้ขนาดนี้นะเนี่ย แล้วก็มันมีขาหนึ่งที่มันลายวงจรมันลอกไง เราทำยังไงวะเนี่ยหัวแรงก็ใหญ่ๆด้วยเข้าไปไม่ถึงโอ้ย นะครับเนี่ยลายเส้นนี้นะครับมันลอกเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างก็ตรงแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่เหลือลายตัวนี้มันลอกโอ้จะต่อได้เปล่านะ <laughs> เนี่ยมันทำมาเล็กมากเลยนี่ครับ โอ้โห ทำมาขนาดนี้นะถ้าเป็นผมนะผมจะทำมันใหญ่ๆเลยนะเนี่ยนะ จะได้ง่ายหน่อยนี่มันโอ้ไฮเทคมากเลยนะครับนะแต่ทีนี้เวลาเสียบไปเสียบมามันก็ หลุดนะดิมันเล็กเนี่ยมันบางเบาอะนะครับนะ ทีนี้ผมก็จะบัดกรีก่อนนะเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนฟังบัดกรีให้ดูไม่ได้ มันเล็กมากมันไม่ถนัดนี่กว่าจะเอาโทรศัพท์ซูมได้นะเนี่ยนะต้องจัดเล็งอย่างดีเลยเนี่ยนะมันก็ซูมไม่ได้เลยนะครับนะ <laughs> ต้องใส่แว่นตานะเพื่อน โอ้เนี่ยไอ้นี่ไหว กว่าจะนี่ได้โอ้ เข้าเปล่าไม่รู้ไฟเนี่ย โอ้มีไฟแดงแล้ว <laughs> ว่ากันไปนะครับ
Bluetooth mode.
ชาร์จเนาะแบบนี้เนาะ ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ แดงนี่เนาะชาร์จนะ ถอดออกโอ้ดับเลยเว้ย เสียบเข้าแดงเอาเสร็จแล้วนะนี่ ก็มีแค่นี้หรอมั้งนี่นะครับ เพราะว่าเขาคงจะไม่ได้ประกอบอะไรมากมาย <laughs> เขาทำมาแบบนี้ ประกอบก่อนนะครับนะ ประกอบเสร็จแล้ว เย้ โอ้ดีใจเลยเสร็จแล้วนะครับนะลำโพงตัวนี้ จบข่าวนะครับนี่เปลี่ยนแจ็คชาร์จ เล็กๆน้อยๆเล่าสู่ฟัง สรุปแล้วว่าเพื่อนอย่าไปถอดจากตัวอื่นมานะครับ เพราะว่ามันจะละลายแล้วมันจะใส่ไม่ได้ครับเอาตัวใหม่ใส่นะครับ หลักใหญ่ใจความมีแค่นี้ ไปแล้วได้ป่ะนี่สวัสดีครับ ล่าจากไปยังดังหรือบ่ดัง โอ้ยดังอีหลี
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแกมันเปื่อยเลย เคยบ่ลงนั่นคนเอ่ย บุญเชิญแม่นบ่น้อนั่นมอมน้อง เคยบ่ลงนั่นแม่เฒ่า เคยบ่ลงนั่นพ่อเฒ่าที่เที่ยวเอาตั้งแต่ความ เดี๋ยวนี้ว่าจังไดแล้วมอมน้อง สู้เพิ่นละแฟนเขา เป็นแฟนเฮาแต่ยามเห็นบัดหาลำเดนอน้อง แม่นบ่แม่นบ่น้อนั่นพี่น้อง บอกให้เอานั่นผัวสอนนอนน้ำนั่นเก่งกอม บอกให้เอาดอกคู่สอนนางพันเว้าบ่แม่นเดว เดี๋ยวนี้ฟังเบิ่งแน่นั่นพี่น้อง สาวหมอลำมันเล่าเบา เอาผัวไปมันลำบาก น้อยพันยากดอกอันนั้น น้อยพันรูปดันดันนี้ เที่ยวสีอยู่ยังคืน อันหนึ่งสาวหมอลำนั้นเล่าเบาสิหาลำนั้นกินจาง หาซาตางเลี้ยงอีแม่นางบ่แฟนหนึ่ง เดี๋ยวนี้สิหาลำนั้นหลับจางอันพ่อเลี้ยงสีบสีบัง